มาดูกันวันนี้เราจะได้อะไรกิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เดี๋ยวพาไปดูร้านนะฮะขนมจีนนะฮะร้านหนึ่งที่แนะนำนะฮะ อยู่ที่หน้าเกษตรอำเภอโพนพิสัยนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเขาขายอะไรบ้างผมไม่รู้นะว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่านะ แต่โดยปกติแล้วเขาน่าจะขายนะ เจริญเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะปั๊มน้ำมันก็เพิ่งจะมาเนี่ย เปิดได้ไม่ยังไม่ถึงปีนะฮะ กาแฟนะยังไม่มาของบางจากก็จะอินทนินนะฮะ ของปตทก็จะแอมะซอน นะฮะ อีกสักประมาณ กิโล2 กิโลนะทุกคน ปั๊มนี้ก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็น PTT Station นะครับ ตรงนี้จะมีร้านขายหมูทอดนะทุกคนอยู่นั่นนะ ร้านนั้นก็ ขายหมูทอด25 บาทกล่องหนึ่งก็พอกินนะข้าวเหนียว10 บาทนะ เพิ่งมาเปิดเหมือนกัน แต่ว่าหมูนี่เขาจะทอดแข็งไปนิดนึงวันนั้นไปบอกเขาว่า หมูเนี่ยทอดแข็งไปนิดนึงแต่3ชั้นนี่กำลังพอดีนะครับ เขาก็ปรับลงนิดนึงนะ ไปอีกรอบนึงก็โอเคอร่อยนะครับไม่แข็งมาก วันนี้วันจันทร์นะทุกคน นะรถก็จะเยอะๆหน่อยทั้งไปกลับนะ ตรงไปเนี่ยนะฮะในคลิปเนี่ยไปหนองคายนะครับ ก็มีคนที่เขาอยู่หนองคายนะครับผมรู้จักนะครับ ที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เช่าบ้านอยู่ที่นี่นะ อยู่ด้วยกันที่นี่นะครับแถวที่ผมอยู่นะครับ ตอนนี้เขาต้องมาทำงานอยู่อำเภอโพนพิสัยนะครับแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่ ไม่ใช่เช่าบ้านไปซื้อบ้านกับสามีอยู่ที่ หนองคายนะครับก็เที่ยวไปมาทุกวันนะครับทุกคน อันนี้นะเลี้ยวซ้ายไปก็รพสทวัดหลวงนะแล้วก็เกษตรเขาเรียกว่าเกษตรอำเภอนะทุกคน มีรถจอดอยู่แสดงว่า มีนะนี่ขนมจีนนะข้าวแกง ไปดูว่าทุกคน นี่ มาดูกันวันนี้เราจะได้อะไรกิน กับข้าวก็ได้ราดแกงก็ดี นะฮะ วันนี้มีข้าวเหนียวห่อไหมไม่มี โอ้อันนี้ก็หมดแล้ว วุ้นหมดเลย นี่ รีวิวให้ขนมจีนนะ ทางเข้าเกษตรอำเภอทุกคน นะฮะเลยมานิดนึงประมาณ50 เมตร นะฮะ อันนี้ น้ำยา กะทินะครับแล้วก็มีอะไรอีกโอ้หลายอย่างนะครับ มีขาหมูด้วยนะทุกคนมีขาหมูด้วย นะครับ แล้วก็ มีกาแฟด้วยนะฮะ อันนี้กับข้าวราดก็ได้นะฮะอันนี้ถุงหนึ่งครับ ผัดถั่วถุงหนึ่ง อันนี้ หนังหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ถุงหนึ่ง ต้มเค็มหนังหมู ต้มเค็มหนัง
เอากลับบ้านนะคะ
ครับกลับบ้านอันนี้ถุงหนึ่ง สักสองอย่างพอละทุกคนกินคนเดียว นะครับ ทุกคนนะใครผ่านไปมาก็ อยากแวะก็มาแวะได้นะ ครับทางนู้นเนี่ยไปหนองคายนะอันนี้ไปโพนพิสัยนะครับ อยู่ ทางเข้าเกษตรอำเภอหรือว่ารพสต วัดหลวงนะฮะทุกคน นะ ทุกคนได้สองอย่างวันนี้นะฮะ ผัดถั่วนะครับกับต้มเค็มนะฮะถุงละ30นะทุกคนนะเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยทางเข้าเกษตรอำเภอนะอยู่ศาลาสีเหลืองนี้นะทุกคน ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูริมโขงก่อนนะทุกคนนะไม่ได้ไปริมโขงหลายวันแล้วนะฮะเมื่อกี้เลยปตท.มาแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะเลาะนะหลังริมโขงนะฮะ ไปดูก่อนว่าน้ำขึ้นอย่างไรบ้างนะฮะเมื่อวานดูข่าวเนาะพายุมานะทางภาคเหนือแล้วก็มีแจ้งเตือนนะครับหนองคายเนี่ยคือหนึ่งในพื้นที่ที่ จะโดนอิทธิพลพายุอะไรนะจีมีเหรออะไรไม่รู้ชื่อแปลกๆนะฮะนะออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับก็เลยมาดูก่อนนะมันยังมาไม่ถึงตรงนี้หรอกนะครับทุกคนถ้าน้ำตกไม่ใช่น้ำตกน้ำท่วมจากภาคเหนือน้ำหลากมาเนี่ย นะต้องใช้เวลาหลายวันนะกว่าจะมาถึงนี่นะฮะแต่เมื่อวานเห็น คนโพสต์ใน TikTok นะครับน้ำภาคเหนือโอ้โหไหลแรงเหมือนกันนะฮะทุกคน นี่แม่น้ำโขงนะทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็ลดไปเยอะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าลดเยอะขนาดไหนนะครับนะหลังจากที่ปีนี้นะครับน้ำขึ้นสูงนะฮะมาถึงข้างบนนี้นะครับนะข้างบนนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็ ลดไปเรื่อยๆนะครับจากนี้ไปก็คิดดูแล้วกันว่าเป็น10 เมตรอะนะฮะทุกคนน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ลดลงไปอันนี้ยังไม่ลดระดับ มากสุดนะของแต่ละปีแล้วก็ปีที่แล้วตุลาคมเนี่ย ทำสถิติสูงสุดเลยที่นี่นะครับปีนี้ก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะมีน้ำมาอีกหรือไม่นะครับนะโอ้วันนี้ทุกคนดูนะวันนี้ นะขอนำเสนอ โอ้โห นะแหมมือถือซูมไม่ค่อยได้ราบรื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดูฝั่งสปป.ลาวครับภูเขาลูกใหญ่ๆนะครับโอ้โหทุกคนคิดถึงบ้านนะ เห็นภูเขาอย่างเงี้ยแล้วคิดถึงภูทับเบิกนะครับนะอยากกลับไปภูทับเบิกอีกแล้วนะทุกคนข้างบนเป็นภูเขาลูกใหญ่มากนะครับถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าภูเขาควายนะลูกนี้นะถ้าผิดยังไงถ้าพี่น้องเรานะฮะมาเห็นตรงนี้ก็บอกผมหน่อยนะจะเป็นภูเขาที่ลูกใหญ่มากนะครับลอยไปจนไม่ใช่ลอยที่ตั้งตัวนะไปจนถึงนู่นนะบึงกาฬเลยนะฮะทุกคนแล้วดูดิข้างล่างนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชั้นล่างเนี่ยเป็นหมอกนะสีขาวๆนะคือหมอกนะโอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน นะฮะ นะดีมากๆแล้วก็ข้างบนเนี่ยนะโอ้เป็นแบบ นะเป็นภูเขานะสุดยอดนะฮะเห็นแล้วแหม อยากกลับบ้านครับทุกคนเป็นหมอกนะยาวเลยเมฆหมอกเยอะมากนะครับ นะ อันนี้ก็เอาไม้นะครับ ท่อนซุงใหญ่ๆเนี่ยน้ำไหลลงมาเนี่ยนะครับก็จะนะพาท่อนซุงอย่างนี้มานะ เราก็มาเคลียร์เอาไว้นะเคลียร์เอาไว้แล้วก็โอ้ยเอามาทำเป็นฟืนทำ นู่นนี่นั่นได้หลายอย่างนะทุกคนตรงนี้นะครับ โอ้ปรากฏว่าเขามีทองคำซ่อนมาด้วย
ตักกับปลาเบียร์
<laughs> ทองแม่ตักกับป๋าเบียร์
ครับกับคาราโกครับ
คนแถวบ้านเนี่ยแหละทุกคนนั้นนะ ก็เนี่ย บรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะฮะตอนนี้นะ แล้วเวลาน้ำท่วมมาเนี่ยมันก็จะพัดพาพวกนี้นะพวกโคลนแบบเนี้ยนะแล้วโคลนแบบเนี้ยนะฮะเป็นโคลนที่เวลามันแห้งแล้วโอ้โหเห็นไหมมันเริ่มแตกเงี้ยนะถ้าแบบแห้งๆมันแข็งมากนะครับ โอเคครับทุกคนนะก็พามาดูไว้ดูริมโขงนะฮะ สักพักหนึ่งประมาณนี้นะฮะบรรยากาศวันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับนะท้องฟ้าครึ้มๆโอ้โหดูฝั่งนู้นดิ สุดยอดสวยจริงๆนะทุกคนนะอยู่ที่นี่ไม่มีทะเลหมอกดูนะอยู่ฝั่งไทยนะอยากจะดูว่าช่วงบรรยากาศแบบนี้ปลายฝนต้นหนาวหรือวันไหนที่ฝนตกนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมาดูไปฝั่งสปป.ลาวฝั่งนู้นนะครับต้นภูเขาเหล่ากาตรงนั้นยังอุดมสมบูรณ์นะทุกคนนะ อู้ยสุดยอดนะครับ อันนี้ก็นะ อยู่หลังวัดนะครับทุกคนนะอยู่หลังวัดนะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับทุกคนจะพาเลาะข้างหลังนะฮะเส้นใน นะถนน แต่ก่อนนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นคอนกรีตนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะแล้วก็มีช่วงทำใหม่นะทุกคน ตรงนี้นะ ตรงนี้คือป่าช้าเก่านะฮะทุกคนนะป่าช้าเก่า นะข้างในเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้าไปว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรแต่ว่าดูต้นไม้นะสูงใหญ่นะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็แต่ก่อนถนนเนี่ยถ้ายังไม่ทำตรงนี้มันจะเป็นถนนเก่าๆเนาะ แล้วก็เวลาหน้าฝนฝนตกใหม่ๆโอ้ไส้ดงไส้เดือนตัวใหญ่ๆออกมาเยอะมากนะทุกคนแสดงว่าป่าช้านั้นอุดมสมบูรณ์ฮะอันนี้ต้นไทรอายุหลายร้อยปีครับทุกคน นี่ถนนนะฮะเพิ่งทำใหม่เสร็จเรียบร้อยมาเอี่ยม นะฮะ โอเคครับทุกคนนะก็คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้เนาะมาดูร้านอาหารขนมจีนด้วยนะฮะแล้วพามาดู บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ งั้นก็ลาไปก่อนนะฮะคลิปนี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ